มาดูมุมด้านล่างมาเนี่ย วาดติโต มาดูงัดหินมาเนี่ย เอ้ย เอา สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะเพื่อนๆเนาะ เข้าสู่ช่อง YouTube ต้าเม็คโคสะเมิงนะครับคลิปนี้ก็พาดูมุมด้านล่างนะครับกับงานขยายขอบสระเก่าเนาะนะครับ กับทีมงานไกรฤกษ์นะครับขับโดยพี่บอย6ล้อจันทบุรีหรือบอย Excavator นะครับผม กับ cat320 NEXTGen นะครับตัวท็อป นี่ ขุดไปขุดมาเล่นหินเลยครับอันเนี้ย มาดูหมดพลังเขา หมดกำลังนี่ งัดหินทรายนะครับ พรุ่งนี้จะลงชั้นนี้ไหวไหมพรุ่งนี้คอยมาดูกันเนาะชั้นล่างอีกเอาลึกอีกนะครับ นี่ลงมาเอาอีกเนาะ เอาให้ลึกเลยนะครับ เจอแต่หินแล้วบัดเนี่ย โอ้ สุดๆไปเลยพี่น้อง เอาดูกันได้ยาวครับ รถ 6,000 กว่าชั่วโมงแล้วเนาะปีกว่าครับปีนิดๆนะ ปัด อยู่กับช่องคนดังเลยนะเนี่ยนะครับ6ล้อจันทบุรีเนาะ หรือพี่บอย Excavator นะครับผมนี่ งัดลงไป ได้เลือดอีกพี่น้องเอ้ยลงมาด้านล่าง เมาอะไรวะเนี่ย โอ้ เจอหินเยอะ เล่นท่ายากให้ดูแล้วเมื่อกี้เนี่ยพี่น้องโอ้ นี่หินทั้งนั้นครับหินทราย ปอด ลงมาก็ได้เลือดเลยพี่น้องเจอหินเมื่อกี้เนี่ย ปอดโธ เนี่ยแคทแรงเลยล่ะ งัดทั้งงัด เนี่ยพิสูจน์ได้เลยว่าของจริงนะครับแคท กับงานหินงานแข็งงานหนักๆโอ้โห ช่วงล่างช่วงอะไรใหญ่หมดเลย โอ้ โห ถอยก่อนถอยก่อนอันตราย ถอยก่อนถอยก่อน เอาลงไปมาเนี่ย โอ้ สุดๆครับสุดๆ โอ้เจ็บเลือดได้เลือดเนี่ย เอา ขยายจนถึงนู่นแหละพี่น้อง เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันใหม่นะครับวันนี้ในคลิปสุดท้ายของวันนี้เนาะ ไว้ทำท่าโชว์ทำท่ากินข้าวแปลกๆ โอ้ เสียงเนี่ยก็อืดอาดอืดอาดเสียงเบามากครับ คลิปนี้น่าจะถูกใจแฟนๆนะครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมเนาะ นะครับกับ Cat320 NextGen นะครับนี่ เล่นแต่หินครับ บาด โอ้ ของจริงเนี่ยพี่น้อง มาจันทบุรีขอบคุณมากนะครับมาทีไรต้อนรับเป็นอย่างดีทุกครั้งนะครับ กับพี่บอย6ล้อจันทบุรีเนาะ โอ้ งัดสู้แข็งสู้แข็งเป็นสู้เลย โอ้ อด โอ้ ยอมใจเลยวันนี้ โอ้ สุดๆครับพี่น้อง บอกได้คำเดียวว่าสุดๆ นึกว่าจะไม่มีหิน โอ้ เอา นี่งัดหินอีกแล้ว สั่นสะเทือนไปทั้งโลกัน โอ้ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นก็เด้อ โอ้เจ็บแผลเด้อ ตรงนี้มันเป็นดินลมตัวนี้ โอ้โห หน้าวันนี้จะได้เข้าปั๊มอีกแล้ววันนี้ล้างขาล้างแข้งอยู่ที่ปั๊มอีกแล้ววันนี้ มาทีไรเปื้อนกลับทุกทีครับถ้าไม่เปื้อนกลับไม่ใช่ต้าครับนี่ นี่ เอาให้จบไปเหลืออีก10 นาที งัดงัดทั้งงัด โอ้ สุดยอดสุดยอด บอกได้คำเดียวว่าสุดยอดมาก เนี่ยครับต้นทุเรียน ผลไม้เต็มหมดครับพี่น้องนะครับเมืองจันทบุรีเนาะเขตพื้นที่แถวนี้ มีแต่ต้นไม้ราคาแพงหมดเลยสวนทุเรียนสวนมังคุดสวนเงาะ ว่ากันไป โอ้เอาอีกแล้ว โอ้ สำหรับคลิปวันนี้ความมันก็จบลงเพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตกลับไปทำธุระก่อนนะครับ นี่เดี๋ยววันพรุ่งนี้เจอกันแบบมันๆเลยพี่น้องกับชั้น2นะครับ นี่ โอ้ พละกำลังเหลือเฟือ บาดโท ชอบจริงครับแคทเนี่ยชอบบุงกีมันเนี่ยบุงกีเนี่ยชอบมากเลย งัด เอ้ย เนี่ย สะเอาให้ลึกอีก ขนาดจะลงไปตอนยังไงเนาะเดี๋ยวคอยดูเด้อ กับฝีมือพี่บอย600จันทบุรีนะครับ คอยติดตามชมนะครับ ตาลูกนี้น่าจะจบกับผมเนี่ยได้ดูกันยาวๆพี่น้อง โอ้ สุดๆพี่น้อง เอา คลิปนี้นะครับก็น่าจะจบลงเพียงเท่านี้แล้วพี่น้องเนาะ คอยรับคอยติดตามชมอีกได้ในวันพรุ่งนี้เนาะนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็น่าจะจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณพี่บอย600จันทบุรีเนาะนะครับทั้งเลี้ยงหนุ่มจีนเลี้ยงข้าวเนาะเป็นแขกมาไกลๆก็ยังเลี้ยงเราเนาะ โอ้โห ขอบคุณมากครับ บาดโทษเดี๋ยวรอดไปก่อน โอ้ยเจ็บเด้ ทำทางขึ้นแล้วพี่น้อง โอ้ย ลัดป่าไปแล้ว นี่ เดินลัดป่าลัดดงมาแล้ว นี่กำลังทำทางขึ้นพี่น้อง โอ้ โอ้ เอามาดูการขึ้นมาเนี่ย ตอนเสร็จก็ขึ้นตัวมาเนี่ย ก่อนจะจากกันไปพี่น้อง ทำทางครับไม่มีทางไปแล้ว โอ้ สุดครับพี่น้อง ไม่รู้ว่าโคเห็นเราไหม โอ้ย คำแล้วคำแล้ว เอา ยืนหนึ่งเลยครับวันนี้ โอ้ ไปแล้วไปแล้ว ลงไปแล้ว โอเค นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับกับต้าไมโครสเมืองนะครับกับช่อง6ล้อจันทบุรีหรือบอย Excavator นะครับผมคลิปวันนี้ก็น่าจะจบลงเพียงเท่านี้เนาะขอบคุณพี่บอยนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกวันหน้าเนาะ แล้วค่อยพบกันอีกนะครับกับช่องต้าไมโครสเมืองนะครับกับคลิปวันพรุ่งนี้เนาะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ คลิปต่อไปสำหรับพรุ่งนี้สวัสดีครับ